สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ออกมา เช็คน้ำเขียวเลี้ยงไรแดงเพื่อนนะอันนี้ผมก็พามาดูนี่กันอันนี้ผมเพาะไอ้บัวแว่นแก้วเพื่อนนะ ตัดมาหลายๆข้อแหละแต่เอิญว่าเพิ่งมาลงดินเหนียวก็มาตรวจตาก็ สบายดีเพื่อนนะมีองครักษ์อยู่ นะก็ไม่น่ามีปัญหานะ ดูจากดินดูจาก บัวแล้วก็น่าจะติดแล้วแหละนะไม่น่าเกินสักเดือนหนึ่งก็น่าจะ เริ่มเยอะละนะ นี่ อันนี้ก็เป็น น้ำเขียวเลี้ยงไรแดงนะเพื่อนผม ทำไว้เมื่อประมาณสัก2 วันแล้วนะผมก็ ตีออกไว้นะ ดูจากสีนี้ก็อาจจะเริ่มมีเหลืองๆนะเพื่อนๆนะแต่นี้ผมทำแบบว่าไม่ได้ใช้หัวเชื้อน้ำเขียวนะเพื่อนนะอันนี้ทำแบบ ปกติเลย ก็คือปกติผมก็จะใช้ไม่กี่อย่างเพื่อนนะก็มีอาหารไก่มีพวกอามิ มีลำละเอียดมีอาหารปลาดุกอะไรเงี้ยนะแล้วก็พวกปุ๋ยนะ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยสู้เสมอนะ ไม่ได้มีหัวเชื้อน้ำเขียวอะไรนะนี่ก็มีองครักษ์อีกแล้วนะ ก็ประมาณนี้เพื่อนว่าแต่ว่าเพื่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการทำน้ำเขียวเลี้ยงไรแดงไว้แล้วกันนะ ไว้ใต้คอมเมนต์ นะ มันอาจจะใช้เวลามากกว่าที่เรามีหัวเชื้อน้ำเขียวนิดๆหน่อยๆเพื่อนประมาณวันสองวันนี่แหละนะไม่ต้องกังวลนะ แต่ส่วนอ่างนี้เป็น น้ำใสนะเพื่อนนะ น้ำใส เลี้ยงไรแดงน้ำใสนะเพื่อนๆอาจจะมองว่าโอเคมัน ไม่ได้ใสนะก็จริงเพื่อน <laughs> มันจะขุ่นๆหน่อยนะแต่ว่าสัดส่วนส่วนผสมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือน น้ำเขียวนะก็อาจจะมีพวกถ่านพวกขนมปังอะไรพวกนี้แหละนะอาหารปลาดุกอะไรก็ว่าไปนะแต่ผมก็เคยมีลงไว้บางคลิปนะ อันนี้ก็เป็น น้ำเขียวเพื่อนนะเนี่ยแต่ว่าดูจากสีเนี่ยน้ำมันก็เริ่มจางๆแล้วไม่เกินวันสองวันก็ น่าจะต้องทำใหม่แล้วนะแต่ดูจากไรแดงนี่ก็เยอะดีเนี่ยผมตักให้ดูเนี่ยนะ สีสันสดใสเพื่อนนะ ไหนก็มาแล้วก็เดี๋ยว ก็อาจจะเอาไป ให้อาหารปลาซะหน่อยนะ ก็เหมือนเดิมเพื่อนล้างทำความสะอาดก่อนนะอันดับแรกเลย นะ นี่ มันรอละ ตัวเล็กๆนี่กลัวแต่จะเข้ากระชอนน่ะนะ ฝึกอ่ะก็ มองจากสายตาเพื่อนก็น่าจะเพียงพอนะเพื่อนนะก็เอาประมาณนี้กันเดี๋ยวรอดูก่อนนะ ให้เยอะก็เดี๋ยวเน่าอีกนะอันนี้ก็ นี่มารอละ ฟึบ เยอะไปวะเนี่ย ได้อยู่ นี่เพื่อนเดี๋ยวผมเขี่ยสาหร่ายให้หน่อย ไรแดงมันอยู่ตามสาหร่ายเงี้ยมันเข้ามาไม่ได้นะมันแน่นไป โอเคละ แต่วันนี้ มองไม่เห็นตัวใหญ่เพื่อนนะปกติมันจะขึ้นมาแหละนะตัวผู้เนี่ย ผมลองหาดูก่อนว่ามันอยู่ไหนปกติมันจะขึ้นมาแหละตัวผู้ไม่ก็ตัวเมียแหละตัวใหญ่มันน่าจะยังอยู่ หาแป๊บนึง หรือโดนนกสอยไปแล้วไม่รู้ เพื่อนโอเคยังอยู่ โอเคสบายใจได้นะยังไม่โดนสอยไป อันนี้เป็น Red Dragon นะเพื่อนนะ นี่ก็เยอรมัน White นะ ก็10 กว่าตัวเพื่อนแต่นับดูเหมือนมันเริ่มบางๆแล้วนะไม่โดนนกก็ไปกับฝนนี่แหละ นะ ส่วนอ่างนี้ก็ จะแน่นๆหน่อยนะเพื่อนผมเอามาจากหลังบ้านนะก็มาพักไว้เยอะละ มีลูกมีอะไรด้วยนะ ตักให้ดูเล่นเนี่ย อันนี้เป็น Moscow Black เพื่อนๆนะ นี่ ขึ้นมาเต็ม นะ ส่วนใหญ่ถ้าไรแดงมันมีเพียงพอผมก็จะให้ประมาณนี้นะเพื่อนนะแต่ถ้าไม่มีแล้วก็สลับกับพวกอาหารเม็ดอะไรก็ได้นะก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่เราสะดวก นะ ในส่วน เนี่ยเพื่อนๆนะน้ำเขียวเราทำเนี่ยถ้าเราไม่มีออกซิเจนเราก็ใช้เนี่ยก็ได้คนอย่างเงี้ยเช้าเย็นก็ได้เพื่อนนะ ผมก็มีเนี่ยผมใช้ตัวนี้แหละ power bank ก็เดี๋ยวเอาไปชาร์จก่อน นะจะได้ ไวขึ้นด้วยนะน้ำเขียวที่เราได้ โอเคครับเพื่อนๆยังไงวันนี้ก็ ประมาณนี้กันนะยังไงผมก็ขอตัวครับ บาย